บรรยากาศที่นี่นะคะ ร่มเย็นเป็นธรรมชาติ มีปลา นี่ก็จะเป็นสวนนะคะ สวน ได้บรรยากาศ feel แบบธรรมชาติธรรมชาติค่ะ นี่ก็จะเป็นบันไดขึ้นมาอีกขั้นนะคะ เป็นอีกระดับหนึ่งของสวนนะคะ ตอนเย็นก็น่าจะมีไฟที่สวยงามมากกว่านี้นะคะ มีบ้านพักหลายหลังนะคะที่เนี่ย ด้านบนก็จะมีหนึ่งหลังค่ะ นี่เป็นห้องพักด้านบนนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องพักด้านล่างค่ะ ก็จะมีลานกว้างนะคะ มีระเบียงด้านบนและด้านล่างนะคะ สวยงามค่ะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วง ประมาณ บ่ายสามนะคะ บ่ายสาม ตกเย็นมาคิดว่าคงจะอากาศเย็น สบายมากกว่านี้นะคะ